นี่ครับน้ำจิ้มแบบ น้ำปลากับน้ำตาล ไม่เผ็ด
ไม่เปรี้ยวเหรอวะ อ่า อีกอีกน้ำจิ้มหนึ่งมันเป็นยังไง มันมีอะไรบ้าง ส่วนผสมมัน
น้ำปลา น้ำตาล ข้าวคั่ว แล้วก็พริกนิดนึง
อืมแล้วหนูชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันนี้ครับ
มีรสชาติหน่อยๆใช่ไหม ทำไมชอบกินของเปรี้ยววะแม่เข็ดฟันแทนเลยวะ
ใส่พริกนิดเดียวไม่เผ็ด
มันเข็ดฟันของเปรี้ยวแม่ไม่ได้ว่าเผ็ด ไม่ว่าของเปรี้ยว
อันนี้ช้ำไม่เอา
อืม เอาลอง
เลือกลูกดีๆกัน
ตะลิงปิงก็ไปเก็บมาเองนะคะ
อันนี้น้ำจิ้มแบบ มีรสชาติขึ้นมาหน่อย
หนูนี่ชอบกินมะม่วง ชอบกินตะลิงปิง ชอบกินมะนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อือหือ มีอย่างนั้นด้วย ไม่เปรี้ยวเหรอลูก ชอบใช่ไหม
เปรี้ยว ถ้ากินเปล่าๆเปรี้ยวแต่พอจิ้มพวกนี้มันไม่เปรี้ยว
อืม สองน้ำจิ้มนี้ชอบอันไหน เล่นน้ำเสร็จก็กินตะลิงปิง